เย้สะใจจริงยิง5ลูกรับถ้วยหนัก25กิโล รายละเอียดไปดูกันคลิปนี้มีคำตอบฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเมื่อคืนนะครับการแข่งขันฟุตบอล premier league นัดรองสุดท้ายของฤดูกาลลิเวอร์พูลทำให้แฟนหงส์อย่างเราสะใจกันเป็นทิวแถวด้วยการชำระแค้นล้างแค้นแบบทบต้นทบดอกในปี 2014 ที่เคยทำกับเราไว้สมัยที่เจอร์ราร์ดลื่นล้มและชนะเราไปด้วยสกอร์ 2-0 ทำให้เราชวดแชมป์ในบั้นปลายมาคราวนี้ไม่แน่นะครับการพ่ายแพ้ลิเวอร์พูลนัดนี้และหากเชลซีแพ้ ในนัดหน้านะครับอาจทำให้เชลซีไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกด้วยนะคือมีข้อแม้ว่าเลสเตอร์ต้องไปชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยจะทำให้เลสเตอร์กับแมนยูที่มีแต้มเท่ากันแต่ลูกได้เสียดีกว่าไปแชมเปี้ยนลีกแทนเชลซีก็เป็นได้ แล้วมาดูกันนะครับ5ลูกที่ยิงนั้นแต่ละลูกนั้นสุดยอดโคตรโคตรโคตรสวยทุกลูกเลยเริ่มจากลูกแรกที่ นาบีเกต้านะครับได้บอลแล้วก็เลี้ยงตัดเข้ากลางแล้วอยู่ๆนะครับพี่แกเนี่ยไม่เคยยิงไกลได้มาก่อนเอะอะแกซัดตูมเดียว ลูกพุ่งเป็นจรวดเสยใต้คานแสกหน้าอาซิลบาก้านะครับชื่อจำยากจริงๆแต่ว่าผมก็สะกดได้แค่นี้ได้แต่ ลอยแบบฟุกๆอ่ะเหมือนกับว่าลอยไปอย่างนั้นอ่ะกูไม่ทันแต่กูขอลอยไปก่อน <laughs> เหินว่าวครับเข้าประตูไปอย่างสวยงามแบบโอ้โหแบบสะใจกองเชียร์อย่างเราจริงๆลูกแรกว่าสวยแล้วมาชม ลูกที่2กันจาก ฟรีคิกนะครับอันสวยงามของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ยหากดูจากมุมกล้องด้านหลังจะเห็นได้ว่าลูกแม่งพ้นเสาออกไปแล้วแม่งเลี้ยวเข้าเฉยเลยสุดยอดสวยงามจริงๆหมดสิทธิ์เซฟด้วยสายตาทุเรศลูกตาจริงๆเว้ยอาซิลาปาก้า <laughs> แล้วมาดูลูกที่3กันนะครับจอร์นิโดไวนาดุมนะครับรับลูกยิงคุกคิกหน้าประตูของ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ ซัดตูมเดียวนะครับยิงแสกหน้าซิลาปาก้าไปเลยแบบหมดสิทธิ์รับอีกเช่นกัน3ลูกนี่สวยๆทั้งนั้นเนี่ยมาชมลูกที่4นะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ยโต้กลับฉับพลันจากด้านข้างเปิดอย่างแม่นยำให้ฟีร์มีโน่โขกเต็มกระบาลและเป็นการซัดลูกแรกในแอนฟิลด์ในรอบ1ปีด้วยไม่น่าเชื่อนะครับกองหน้าคนหนึ่งจะไม่สามารถยิงในบ้านได้นานขนาดนี้เรียกได้ว่าอยากย่ายขึ้นหัวกันแล้วแต่มาปลดแอกได้ลูกนี้สะใจกับกองเชียร์อย่างเราจริงๆมงเต็มหัวเลยนะ แล้วประตูก็รับไม่ได้อีกแล้วหมดสิทธิ์แล้วก็มาลูกสุดท้ายนะครับลูกที่5ของ จากการทำประตูของอเล็กซ์ ออกซ์เลด-เชมเบอร์เลนนะครับลูกนี้ได้รับลูกส้มหล่นมาจากด้านข้างนะครับแปเต็มข้อแม้จะปัดได้แต่ด้วยความแรงของลูกนะครับเข้าประตูไปอย่างสวยงามทำให้ลิเวอร์พูลยิง5ลูกสลุดเชลซีไปเลยแม้ว่าเขาจะยิงตีตื้นมา3ประตูเราก็ไม่สนใจแล้วครับตอนนี้เราสนแค่ว่าความสะใจในการที่จะรับถ้วยแชมป์และมีผลชัยชนะทำให้รับแชมป์อย่างไม่เขินอายและสมศักดิ์ศรีดีใจเป็นที่สุดคือ จากกรณีดังกล่าวนะครับการเฉลิมฉลองในนัดนี้เนี่ยรู้ไหมครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยลงทุนกับเวทีแสงสีเสียงพลุต่างๆจัดการแท่นถ้วยรางวัลพิธีต่างๆนะครับสถานที่เนี่ยรวมไปแล้วใช้เงินกว่า1ล้านปอนด์นะ จริงๆ1ล้านปอนด์นี่ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ40ล้านบาทนะโอ้ ลิเวอร์พูลทุ่มทุนสร้างขนาดนี้แต่ว่าเพื่อให้การรอคอย30ปีของแฟนบอลเนี่ยคุ้มค่าแล้วก็ เป็นที่จดจำนะครับเป็นระยะเวลานานๆๆตราบชั่วลูกชั่วหลานเลยทีเดียวแล้วก็ คุณรู้ไหมว่าถ้วยแชมป์ที่รับกันเนี่ยนะครับมีน้ำหนักถึง25กิโลกรัมโดยแบ่งเป็นเนี่ยเฉพาะ ถ้วยอย่างเดียวนะครับตัวถ้วยเนี่ยทำจาก silver แท้ๆเลยนะครับหนัก15กิโลกรัมแล้วก็เขาจะแยกจากตัวฐานที่เป็นกลมๆด้านข้างเนี่ยหมุนแยกจากกันได้ตัวฐานเนี่ยจะมีสีเขียวรอบเป็นหินควอตไซต์อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับที่เป็นหินชนิดดีที่หามาทำยากมากๆๆๆเลยนะครับซึ่งบริษัทที่ทำเนี่ยก็คือเป็นบริษัทที่ทำ พวกอุปกรณ์พวกเครื่องที่ใช้ในราชวงศ์นะครับอังกฤษ <coughs> โดยเฉพาะเลยนำมาสั่งทำให้กับถ้วย premier league เนี่ยโดยฐานของถ้วยเนี่ยทำมีน้ำหนัก10กิโลกรัมรวมแล้วเบ็ดเสร็จก็25กิโลกรัมถ้วนเลยไม่ขาดไม่เกินใดๆทั้งสิ้นเรียกได้ว่าจัดให้สมศักดิ์ศรีแชมป์กันเลยทีเดียวคราวนี้ ส่วนรายละเอียดในการรับถ้วยก็ ทางบรรดานักเตะนะครับรวมถึงสตาฟเนี่ยแล้วก็ family นะครับรวมถึงบรรดาครอบครัวเนี่ยก็ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในสนามด้วยก็รวมตัวกันประมาณไม่เกิน200คนแต่ก็รักษาระยะห่าง social distance ตามกฎของ premier league นะครับในการควบคุมโรคติดต่อโคโรนาไวรัสโควิด -19 ให้ไม่เกิดการระบาดอย่างแน่นอน กับทั้งสถานการณ์ลุ้นโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับหาก แมนยูกับเชลซีนะครับแพ้พร้อมๆกันจะทำให้เชลซีเนี่ยอดไป ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้เช่นกันเพราะว่าจะทำให้ผลต่างประตูได้เสียของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีกว่าและทำให้ได้รับสิทธิ์นี้ไปกลายเป็นเลสเตอร์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแทนทีมเชลซีร่วงอย่างที่เคยทำกับเราไว้นั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ไปเถลิงแชมป์กันฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ